The Soul of Thailand เก้าเส้นทางท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยอพท.นี่คือการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่สะท้อนจิตวิญญาณของไทยผ่านฐานทุนวัฒนธรรมมรดกทางธรรมชาติศิลปะและวิถีชุมชนของแต่ละพื้นที่โดยหนึ่งในเก้าสถานที่ที่เราจะนำเสนอในวันนี้คืออพท.สุโขทัยจังหวัดสุโขทัยทริปนี้เราเริ่มต้นกันที่ชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัย ชุมชนเล็กๆที่เลื่องลือในการทอผ้ายกดอกแบบดั้งเดิมและหยิบเอาสิ่งรอบตัวที่คุ้นเคยในชุมชนมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างลวดลายที่หาได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นซึ่งเสน่ห์ของชุมชนนี้ก็คือการรักษาวิถีชีวิตประเพณีรวมไปถึงสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญามายาวนานจนพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเรียนรู้และทดลองทำเป็นเหมือนกิจกรรมเวิร์กช็อปเล็กๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นดินแดนแห่งเครื่องเงินเครื่องทองโบราณที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยช่างฝีมือในท้องถิ่นโดยนำเอาลวดลายจากผนังวัดนางพญามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างลวดลายบนเครื่องประดับอีกด้วยครับถัดมาจากชุมชนท่าชัยไม่ไกล พวกเรามาถึงเขตพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งในปัจจุบันยังหลงเหลือสถาปัตยกรรมอันมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ยังสมบูรณ์มากที่สุดอีกแห่งหนึ่ง พวกเรานั่งรถรางผ่านจุดสำคัญต่างๆหลายจุดสัมผัสได้ถึงมนต์ขลังความงดงาม
นี่สวยมากเลยอันนี้ แบงค์ดูดิ ยังสมบูรณ์มาก
แม้จะเดินทางข้ามกาลเวลามานานนับร้อยปีแล้วก็ตามครับเพื่อที่จะได้ชมพระอาทิตย์ตอนเช้า พวกเราตัดสินใจเดินทางมาค้างคืนกันที่ชุมชนบ้านนาต้นจันเนื่องจากการขึ้นไปชมวิวที่จุดชมวิวห้วยต้นไฮนั้นใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมงจากตัวชุมชนตีสี่ของวันรุ่งขึ้น พวกเรางัวเงียขึ้นมาเพื่อเตรียมเดินทาง
ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่
เรามุ่งหน้าไปยังห้วยต้นไฮตั้งแต่ท้องฟ้ามืดสนิทจากจุดที่จอดรถ พวกเราต้องเดินป่าขึ้นไปกันต่ออีกราวหนึ่งกิโลเมตรพอขึ้นไปถึงก็จัดแจงตัดกระบอกไม้ไผ่แทนแก้ว
ก็ไม่ไกลมากแต่ว่าทางก็จะลื่นๆนิดนึง
เพื่อใช้เสิร์ฟกาแฟให้พวกเราจิบพลางชมวิวภูเขา ทะเลหมอก เป็นการเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดของทริปนี้เลยครับหลังพักผ่อนจากกิจกรรมเมื่อเช้ามืด
ดีจัด
ยานพาหนะที่รออยู่ในครั้งนี้เป็นรถอีแต๊กที่ตลอดทั้งวันได้พาเราไปตามจุดต่างๆของชุมชน เช่น จุดชมวิวสะพานรวมใจ มุมสวยของชุมชนที่ชาวบ้านร่วมมือกันสร้างขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เป็นสะพานไม้ทอดตัวยาวลงไปในทุ่งนา และกลายเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักจะมาเยี่ยมชม ดื่มด่ำบรรยากาศ เราได้ไปเรียนรู้การทอผ้าดั้งเดิมของชุมชน และวิธีการทำผ้าหมักโคลน กรรมวิธีดั้งเดิมที่ช่วยให้ผ้าที่เพิ่งทอเสร็จมีความนุ่ม และทำความรู้จักกับตุ๊กตาบาโหน เครื่องเล่นกีฬากายกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่ได้ใช้เพื่อความเพลิดเพลินเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บริหารกล้ามเนื้อมือและแขนแบบง่ายๆ ที่พกพาไปเล่นได้ทุกโอกาส นอกจากกิจกรรมแล้ว อาหารของที่นี่ทุกคนสามารถมาฝากท้องได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวเปิ๊บเมนูรับแขกที่ใครมาบ้านนาต้นจันต้องลองชิมข้าวเปิ๊บคือเมนูทานง่ายที่ชาวบ้านสืบทอดกันมานาน ตั้งแต่สมัยที่ละแวกนี้ยังหาซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ยาก ชาวบ้านจึงประยุกต์เอาข้าวสารข้าวเจ้า มาทำแป้งหมัก นึ่งเป็นแผ่น และทับซ้อนกันไปมา เข้ากันได้ดีกับน้ำซุปกระดูกหมูรสหอมหวาน เป็นมื้ออาหารปิดท้ายก่อนจะบอกลาชุมชนอันแสนน่ารักแห่งนี้ครับ ออกจากบ้านนาต้นจันทร์พวกเราตัดสินใจค้างคืนกันใกล้ๆตัวเมืองสุโขทัย เพราะตั้งใจจะไปตักบาตรสะพานบุญที่วัดตระพังทองในตอนเช้า วัดตระพังทองมีบรรยากาศของการเป็นโบราณสถานเก่าแก่ ตั้งอยู่กลางสระน้ำ ช่วงเช้าประมาณหกโมงเศษ ตรงสะพานไม้ที่เข้าสู่วัดจะมีพระสงฆ์ออกมารับบาตรจากญาติโยมเป็นประจำ ทำให้เช้าวันนั้นการได้ออกมาใส่บาตรทำบุญ สัมผัสบรรยากาศและวิถีชีวิตของเมืองสุโขทัย ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่พวกเราได้รับจากทริปสุโขทัยในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน และหากใครกำลังมองหาประสบการณ์การเที่ยวเมืองเก่าที่เนิบช้า ราวกับเวลาได้หยุดเดิน แต่ยังมีกิจกรรมสนุกๆเอาไว้คลายเหงา พวกเราคิดว่าสุโขทัยจะเป็นคำตอบนั้นสำหรับทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ
และทั้งหมดนี้คือการเข้าถึงพื้นที่เข้าถึงชุมชน เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวในแบบ The Soul of Thailand ครับ